หนีบแล้ว หนีบก้านคอแล้ว เฮ้ย บักใหญ่ ถืกตัวนี้ โอ้ ถืกอยู่ แต่ว่าถืกหนูน้อย เอ้ย แม่มันลากลงไปพุ้นเด้นี่ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาหาดักหนูครับ โอ้ หนูนี่ ป่านี่นี่สุดยอดเลยครับ มากับลุงหนุ่มครับนี่ สุดยอดเลยครับ ทางหนูแต่เท่าที่มีโตพอมีเด้อ บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้แล้วพุ้นล่ะ เออ โอ้ ดำกัดหญ้าเข้าไปพุ้นล่ะ สุดยอดเลย งูหนู
โอ้ มันอยู่วนอยู่นี่นี่
แม่นๆ ครับ มันอยู่วน นี่ เพราะมันกัดหญ้าพุ้น โอ้ย เอ้ย เอานี่ล่ะ
เอานี่ล่ะ มันอยู่วนอยู่นี่
โอ้ ผีทางฮู้ผี ไว้เบิ่งครับพี่น้อง แล้วเป็นไงเลย ไป ลุยดีกว่า เมาแล้วคันเขียว <laughs> เมาแล้วคันเขียวครับ ลุยดีกว่าครับ หาลุยดีกว่า ดักเลย โอ้ คักคักคัก สุดยอดเลยพี่ครับ มีฮอดฮอยคนหมายไว้ <laughs> แต่ว่าหนูยังหลายอยู่นี่ เพิ่นน่าสิบ่ได้โตไป โอ้ แต่ว่าคักคักคัก ดักเลยครับผม เออ มันฮู้จักกันเด้ หนูใหญ่มันบ่ค่อยถืกเด้บ่วง นี่ครับ ไฟฟ้าลั่นเลย ครับ มาลุ้นกันนะพี่น้อง ผมใส่ไว้นี่ หม่องนี้เมื่อคืนสองอันครับ ลุ้นกัน มีตัวบ่มีนะครับ โอ้ย บ่มีหนูแล่น โอ้ย บ่มีหนูแล่น บ่มีหนูแล่นลุงหนุ่ม เออ สาพ่อเฒ่า หนีบแล้ว หนีบก้านคอแล้ว เฮ้ย บักใหญ่
ของแท้ ของแท้
เฮ้ย ได้แล้ว นี่ โอ้ อย่างไงลุงหนุ่มเด้อ
ของแท้ ของแท้
มาแท้ตัวนี้ นี่รุ่นน้อยๆ อยู่ หม่องนี้บ่ผ่าน ระวังเหยียบกลับเด้อ นี่ข้อยใส่ไว้เด้ บ่มาวะ หุ่นน้อยมันอยู่นี่ลุงหนุ่ม เดี๋ยวนี่มา นี่ ยามไปก่อน หม่องนี้ก็บ่มา เหมือนก็บ่มา ฮะ สลักพันนี่ มีอันเดียวละ ถืกหนูละ โอ้ หนูบ่มา หม่องนี้อีกหม่องหนึ่ง เอ้ย โอ้ย โอ้ ถืกบ่นี่ บ่ถืก เฮ้ย บ่ลักถืกก็เด้อ ถืกตัวนี้ โอ้ ถืกอยู่ แต่ว่าถืกหนูน้อย เอ้ย แม่มันลากลงไปพุ้นเด้นี่ เออ นี่ หมานอีกแล้ว หมานอยู่ แสดงว่าหนูรุ่นนี้หลายนี่ แดงกระเจาะ นี่ หมานอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> ได้สองตัวอยู่เด้อครับ หมานอยู่เด้อครับพี่น้อง ได้สองตัวอยู่เด้อ บานนั้นสิบ่มีตัวนะครับ บานนั้นสิบ่ได้ แสดงว่าหนูรุ่นนี้หลายอยู่นี่ครับ ต้นเทาๆ กำลังงาม เป็นไดลุงหนุ่มทางนั้น มีซีรีส์ โอ้ นี่ได้อีกตัวหนึ่ง
หุ่นลูกเลย
หุ่นลูก หุ่นนี่กำลังสิหลายเลยผมว่า
แม่น
มันอยู่นั่น ฮอยกัดอิหยังเต็มเลย
หุ่นนี่แหละเที่ยว
แม่น หุ่นนี่แหละ ได้สองตัว
สองตัว
<laughs> ได้อ่อมอยู่ใส่ผักหลาย <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง มานี่ครับ ได้สองตัวนี่แหละ ถือว่ากับดักเขาได้สองตัวก็ถือว่าโอเคอยู่ หายากนี่เด้เนาะ ซึ่งเมื่อคืนมันเดือนหงายเดือนหยังมันบ่ค่อยออกหนูครับ ลาพี่น้องส่ำนี้นะครับผม นี่ครับ